ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูความจำเป็นของ EQ ครับว่าช่วยอะไรได้บ้างในงานระบบเสียงครับผมจะซื้อไปใส่ดีไหมหรือไม่ซื้อดีไหมครับผมใน EQ ก็เปรียบเสมือนผงชูรสครับผมเราต้องการหวานต้องการเปรี้ยวต้องการขมก็สามารถเพิ่มเติมได้ระบบ EQ เรา มาดู EQ กันเลยครับผมว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้าง โดยการจับความถี่ในระบบ RTA เหมือนเดิมครับผมโดย Panda เหมือนเดิมครับผมนี่ครับ Panda ครับกองเชียร์ครับมาทุกคลิปครับผม Panda ของเรา โดยเราใช้โปรแกรม Smart Light ครับผมเป็นตัววัดว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่าครับผมเพิ่มได้จริงหรือเปล่าครับมาเรามาลองดูกันครับผมผมก็จะแบ่ง EQ ออกเป็น 5 หมวดหมู่นะครับผมที่ผมใช้บนรถแห่ก็เป็นกลาง 5 ทางเหมือนกันครับผมเสียง 5 ทางกัน โดยความถี่ที่ผมเจาะจงขึ้นมาก็คือ 20 เมตรถึง 80 เมตรครับผมเป็น low นะครับผมเป็น low ครับเหมาะสำหรับในพวกเสียงกระเดื่องพวก boost เบส boost อะไรประมาณนี้ boost ได้ตรงนี้ครับผมทางด้าน100ครับ100ถึง350 350หรือ400นี่เป็นย่าน mid low เสียง snare โป๊ะโป๊ะครับผมเสียงคนอ้วนๆต้องช่วงนี้เลยครับผมแล้วก็ย่าน 500ครับถึง 1.2K เป็นเสียงกลางครับเสียงกลางก็ประมาณหอใจข่าวประมาณนะครับเสียงกลางหอใจข่าวครับผมแล้วก็เสียงที่กัดหูมากก็เป็นเสียงประมาณสัก 1.6 ครับผมถึง 6.3 ช่วงนี้เป็นเสียงที่กัดหูครับผมเป็นความถี่ที่กวนหูครับและแสบดากมากครับความถี่ช่วงนี้งานปะทะแนะนำเลยช่วงนี้ครับขึ้นแน่นอนครับผมไปบทครับผม <laughs> รถข้างๆแล้วก็ที่สำคัญเลยครับแผนกซิปครับพูดซิปซอสูงโซโซ่จะอยู่ประมาณนี้บทครับผม 8K ถึงสุดท้าย 20K ครับผมมาที่นี่เรามาดูวิธีปรับคร่าวๆกันนะครับผมถ้าใครชอบกระเดื่องแบบแน่นๆครับแน่นๆกระชับหูแนะนำเลยครับผม 63 เฮิร์ตซ์ครับถึง 80 เฮิร์ตซ์อันนี้เป็นเสียงกระเดื่องที่แน่นๆแข็งๆหน่อยนะครับผมครับชอบการต้องการเบสลึกครับผมเบสลึกต้องนี่ครับผมนี่ครับ40ถึง50 จะเป็นแบบนุ่มลึกแบบเบสสไตล์รถยนต์ครับผม 40 เฮิร์ตซ์ถึง50 เฮิร์ตซ์เบสสไตล์รถยนต์แบบฟังนิ่มๆครับไม่กระแทกหูต้องช่วงนี้ boost ช่วงนี้ขึ้นครับผมหรือถ้าเสียงพอดีก็ไม่ต้อง boost ครับเพราะว่า EQ มันเป็นคือถ้าระบบเราได้ทุกอย่างก็จะเป็นตู้ครับเป็นระบบได้เสียงดีแล้วไม่ต้อง boost ก็ได้ครับผมแล้วก็ต่อมาครับผม100เฮิร์ตซ์ครับ100เฮิร์ตซ์นี่ก็เพิ่มความแข็งของกระเดื่องแบบคอกระเดื่องแบบตึกตึกได้เลยครับตัวนี้ครับผม100เฮิร์ตซ์ครับผมนะครับช่วงแรกคือย่านเบสสำหรับคนที่ชอบเบสนะครับผมตามความถี่ได้เลยครับผมเบสผมว่า 60 80 กระเดื่องแข็งๆครับผม 40 50 กระเดื่องแบบนิ่มลึกๆชึบชึบชึบประมาณนี้ชอบคนนิ่มๆครับต่อมาหนึ่งความถี่ก็สำคัญเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น snare ครับผม snare คีย์บอร์ดแซกจะใช้ความถี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าความถี่ตั้งแต่100เฮิร์ตซ์ถึง 350 เฮิร์ตซ์ครับประมาณนี้ครับผมจะเป็นพวกเสียง snare ครับผมเสียง snare แบบโป๊ะๆครับผมต้องอยู่ช่วงนี้ทั้งหมดนะครับผมนิยมเขานิยมส่วนมากคือดึง 160 ลงครับเพราะ 160 เป็นความถี่ที่ทำให้หูอื้อครับผมเขาดึง 160 ลงครับส่วนมากจะดึง 160 ลงพยายามดูมืออาชีพที่เขาทำเขาจะดึงตัวนี้ลงหมดนะครับไม่ได้ปรับแบบหน้ายิ้มครับผมนั่นไม่ใช่ครับนี่ครับถ้ามืออาชีพเขาดึง 160 ลงครับประมาณนี้เพื่อให้ลดเสียงหูอื้อลงมาลดลงมาครับผมสำหรับย่าน mid ของเราครับย่าน mid ก็ส่วนมาก จะไม่ได้ปรับเลยนะครับคือปล่อยแฟตไปเลยนะครับเพราะว่าตู้มันส่งความถี่ออกมาอยู่แล้วผมย่าน mid ครับผม 400 เฮิร์ตซ์ถึง 1.2K เนี่ยมาแน่นอนครับไม่ได้ boost ไม่ได้อะไรช่วงนี้ครับผมถือว่าโอเคครับผม หรือถ้าคนไม่ชอบแบบเสียงหอใจข่าวก็ดึง 1K ลงนิดหนึ่งครับผมเพื่อลดเสียงที่เป็นบ้องวองวองกัดหูครับผมต่อมาที่สำคัญอีกครับย่าน mid high ครับผมย่าน mid high ครับผมย่าน mid high ความถี่นี้ก็เหมาะสำหรับเสียงกีตาร์เสียงคนแบบคมๆครับผมครับเวลาความถี่ถึง100ถึง120 dB ครับหูคนจะรับรู้ตรงนี้แรงมากครับผม และทำให้มันกัดหูทำให้ฟังแล้วไม่ไพเราะครับถ้าเปิดเบาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเปิดแรงมีปัญหาแน่นอนครับผมนี่ครับต้องดึงลงตรงนี้ครับผมต่อมา high ครับ high ก็สำคัญเหมือนกันครับสำหรับเสียงที่ใสและไพเราะครับผมส่วนมากผมก็จะ boost ช่วง 10 ถึง 1.2K ขึ้น เพื่อให้ได้เสียงไมค์ที่ซิบเพื่อเสียงแหบที่ซิบขึ้นมากครับผมการปรับหลักสากลก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยดึงนี้ขึ้นก็ดึง 3-4K ลงครับที่ส่วนมากเขาปรับกันครับผมแล้วก็ดึง 160 ลงครับเพื่อไม่ให้เสียงเดียวอู้อุ่น ครับหลังจากที่เราดูการใช้งาน EQ คร่าวๆแล้วครับเรามาดูกราฟกันว่าความถี่ไหนคืออะไรคืออะไรครับผมไม่เห็นกราฟกันแล้วก็เราจะรู้เลยว่าอันนี้กระเดื่องจริงไหมอันนี้ snare จริงไหมอันนี้เสียงคนจริงไหมครับอันนี้เสียงซิปจริงไหมเรามาทดสอบฟังเสียงด้วยโปรแกรมกันเลยครับเพราะว่าเราฟังด้วยหูไม่รู้เรื่องแน่นอนครับผม มาดูครับนี่คือกระเดื่องครับผมเนี่ยกระเดื่องที่ผมว่าอยู่ประมาณ63 64ครับผมนี่กระเดื่องครับผมนี่ครับเห็นไหมกระเดื่องครับผม แต่ผมว่าไหมครับ40 50 60 70 80อยู่กระเดื่องทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับผมตามเส้นกราฟเลยครับผม แล้วก็ snare ครับผม200ถึง300ครับนี่ครับ snare อยู่ตรงนี้ครับผมครับ snare ตรงนี้ครับผมนี่ครับ ตามทฤษฎีเป๊ะครับผมครับนี่ snare ตรงนี้ครับผมใครชอบ snare โป๊ะโด่งๆ ตรงนี้เลยครับ boost ขึ้นเลยครับผมแต่ถ้าระบบได้เลยได้ ไม่จำเป็นต้อง boost ต้องอะไรนี่ EQ ผมไม่ได้ปรับนะครับนี่ปล่อยแฟลตเลยครับผมเสียงแหบที่ว่าจะซิบดีครับผมประมาณ 10K ครับผมถึง 20K ครับผมครับ ช่วงนี้ซิบขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเสียงแหบนะครับผม มาทีนี้เราดูระบบเสียงกลองไปแล้วว่ากระเดื่อง snare มันอยู่ความถี่อยู่ตรงไหนเราควร boost ตรงไหนให้ snare โด่งๆกระเดื่องกระโด่งคือตรงนี้อยู่ตรงไหนแหบโด่งๆคือตรงไหนครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านพวกเครื่องดนตรีพวกเครื่องสายครับผมเสียงไมค์กันเลยครับผมนี่ก็มาดูว่าความถี่พวกพิณกีตาร์กินตรงไหนครับเห็นไหมครับผมนี่ โชว์นี้ยกให้เขาเลยครับพวกพิณพวกกีตาร์ครับผมนี่ความถี่ประมาณ 200 เฮิรตซ์ครับผมนี่200 เฮิรตซ์ ดันไปถึงเกือบ 4K 5K 6K ครับผมนี่ครับผม ที่ผมว่าช่วง 3 4 5K จำเป็นไหมคือจำเป็นสำหรับเสียงกีตาร์เครื่องสายครับหลักๆ ครับผม
มาเรามาฟังเสียงไมค์กันครับผมที่ว่าต้องการเสียงซุปเสียงซิปนะครับตอนนี้กราฟซิปยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ boost อะไรเลยครับผมมาดูว่า EQ มันช่วยได้ไหมทางด้านเสียงซิปครับสังเกตดูช่วงความถี่ 8K 9K 10K 12K ดูนะครับผมจะ boost ขึ้นนะครับผมทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบเช็คทดสอบทดสอบเห็นไหมครับขึ้นแล้วครับผมนี่ครับผมที่ว่า EQ ช่วยได้เสียงไมค์จะมีมิติมากขึ้นเสียงซิปมากขึ้นทดสอบทดสอบ หรือจะพูดใน mix ก็ได้นะครับใน mix ก็ทำได้ทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบนี่ครับผมเช็คเช็คทดสอบทดสอบนี่ครับมาแล้วครับผมทดสอบเช็คเช็คนี่ครับความถี่ที่ตระกูลซิปตระกูลซึบอยู่ตรงนี้ทั้งหมดโซส่งโซโซครับผม ทดสอบเช็คเช็คนี่ครับมาแล้วครับความถี่ที่เราซิป EQ ก็เลยช่วยประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับผมถ้าฟังด้วยเสียงจากกล้องเนี่ยจะไม่รู้เราต้องฟังด้วยกราฟอย่างเดียวครับ จะได้รู้ว่าความถี่นี้มันมาจริงไหมอย่างกระเดื่องที่ผมว่า6 60 70 80 90 ขึ้นกระเดื่องนะเราก็เห็นว่าความถี่กระเดื่องมันขึ้นครับ snare ครับ snare ก็ 2 3 400 เฮิร์ตซ์ขึ้นนี่ครับความถี่ ที่ต้องใช้ครับผมในด้าน snare ครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นเสียงกีตาร์ครับผมครับใช้บททุกความถี่เหมือนกันครับผมแล้วก็ edit ต่อไปครับผมอาจจะเป็นพวกเครื่องดนตรีครับความรู้ละชิ้นละชิ้นครับเอาแน่นๆไปเลยครับผมวันนี้เราเป็นความถี่รวม31 band เราอธิบายบทวันนี้อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่ครับผมเป็นทฤษฎีคร่าวๆครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมทาง Facebook Page บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะครับผมแล้วก็หนึ่งช่องทางครับ YouTube เอกซาวด์ชัยภูมิครับฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมเก็บเล็กผสมน้อยสำหรับสายบ้านอาจจะใช้ภาษาบ้านๆอาจจะไม่มีภาษาแบบ world class เท่าไหร่เป็นภาษาบ้านๆครับที่ถ่ายทอดให้สายบ้านได้ดูกันครับผมเจอกันที่ไหนคุณครับผม